สวัสดี ตอนสายๆครับผม วันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาตอนนี้ก็ แปดโมงสิบสาม นาที วันนี้ผมมาถ่ายเรื่องแบต NMC ที่ผมประกอบไว้นะครับ เป็น NMC สาม S ระบบ สิบสอง โวลต์ อันนี้มันจะ สามจุดเจ็ด ชาร์จเต็มที่ก็คือ สี่จุดสอง ต่อเซลล์นะครับ สรุปแล้วชาร์จก็คือถ้าเต็มก็คือ สิบสองจุดหก โวลต์ อ่ะ มาดูนะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ Active Balance ปกติก็ ถ้าเซลล์มันเท่ากันนะครับ มันจะไม่แดงโชว์ วันนี้มันแดงโชว์ละ ตอนแรกผมก็คิดว่าซื้อมาแล้วมันไม่ทำงาน อ่ะ ตอนนี้มันเริ่มทำงานแล้วครับผม เห็นไหมครับ มันเริ่มแดงโชว์แล้ว มันโชว์ให้ดูแล้วว่าตอนนี้เซลล์น่าจะเริ่มไม่เท่ากัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์ไปจับดูนะครับ ตอนนี้ผมชาร์จอยู่ที่แผง หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ สองแผงนะครับ ต่อขนานกันลงมา เพราะว่าชาร์จในระบบ สิบสอง โวลต์ อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อเซลล์กันนะครับ น่าจะเห็นนะครับ อ่ะ มาดูเซลล์ที่หนึ่งนะครับ สามจุดแปดสอง เซลล์ที่สอง สามจุดแปดสอง สามจุดแปดห้า อ่า ก็คือ อันนี้นะครับที่มันสูง มันน่าจะเป็นเพราะว่าสายตัวนี้มัน อ่า กระแสไฟมันเข้าสายเส้นนี้นะครับ Active Balance ก็เลยเริ่มทำงาน น่าจะเป็นเหตุผลนั้นนะครับ ปกติ อ่ะ เดี๋ยวลองวัดอีกทีหนึ่งนะครับ สามจุดแปดหก ขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้ สามจุดแปดสาม สามจุดแปดสาม ก็ต่างกันเขาเรียกว่าอะไรต่างกันแค่สามเหรอ น่าจะประมาณสามครับ ผมก็ไม่เคย เอาแบต NMC มาประกอบนะครับ วันนี้ก็เลยมาทดลองดู มาดูกระแสชาร์จนะตอนนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ บี เอ็ม เอส นะครับ ใส่แค่ Active Balance อย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์สองแผงนะครับ ต่อ ลงมาเข้า charger มาดูนะตอนนี้ว่าได้กี่แอมป์นะครับ แปด แอมป์ วันนี้มันครึ้มครับ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ได้อยู่ แปด แอมป์ ฮะ ตอนนี้มาละ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แอมป์แล้วครับ ตอนนี้เริ่ม วิ่งขึ้นละ แผง หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ ส่วนแบตมีอยู่ สิบเอ็ดจุดแปด สิบห้า แอมป์แล้วครับ ขึ้นมาละ แดดแสดงว่าแดดเริ่มมา ผมตั้งเต็มไว้ที่ สิบสองจุดหก นะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มาตั้ง ต่ำสุดได้ก็คือ สิบสองจุดหก ตั้งต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ มันก็จะได้เท่ากับ NMC สาม S นั่นพอดี ก็เดี๋ยวมาทดลองใช้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สิบห้า แอมป์ ก็โอเคอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวได้ความคืบหน้ายังไงวิธีการมันใช้งานได้ดีไหม ในระบบ สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายเรื่องเจ้าแบต NMC ก่อนนะครับ ในระบบ สิบสอง โวลต์ สาม เอส ครับผม วันนี้ก็ สวัสดีครับ